โชคประมาณนี้
<laughs> ยังบ่ฮอดเวลามัน
ตอนเวลามันก่อนติ
เออ ผัดบ่ฮอดเวลามันน่ะดึงไว้ก็บ่อยู่จ้ะ <laughs> อันนี้ยังบ่ฮอดเวลา พักผ่อนกัน โอ๊ยบ่เป็นหยังเรื่องของกินนะกินอิ่มมาเรียบร้อย <laughs> เยอะเลย เฮ็ดหยังล่ะ เออ โอ้อาจารย์เฮาสบายดีเมื่อละบ่
สบายดีพี่น้อง แมน
อ๋อมากับไผ
สิพากันไปดึงรถสะบุนก่อน
เอ้าอยู่ไส
รถสะบุนเพิ่นลงคลองเพิ่นว่า
ลงอยู่ไส
โอ้อยู่นอกโอ้ เพิ่นไปหาเด็กน้อยมาที่ก็เลย
อ๋อ อ๋ออยู่เส้นทางบ้านเฮานี่บ่
แม่นเส้นทางบ้านเฮานี่แหละ
อ๋อสงสัยหม่องนั่นแน่ได้
จักอยู่หม่องใดหน้าคนสื่อทายยังประมาณนี้นะเพิ่นว่า
โอ้พุ่นแหละพุ่นอยู่กลางโอ้โดยโดยโดยสบายดีโดย
อ่าๆ โดยโดยไปเลยเด้อพี่น้องเด้อโดยสบายดีเด้อ
ไปได้ <laughs> พักนี้ยังบ่อิ่มอยู่บ่ตำหูปกอยู่นี่ โอ้หากนมามาใหม่ อะไรสุ โอ้ย โอ้ ไปเบิ่งทางนี้ก่อน พอช่วยยังบ่ได้เมื่อบ่หรือมาใหม่
นะเมื่อเมื่อแต่มาแต่พุ่นน่ะก็เมื่อแล้วก็ลงมา
อ๋อมาแต่ภาษาหั่นบ่
เออ
บ่มาทางนี้ก่อนซะ มาอีกก่อนนะ <laughs> ป้าสบายดีสบายดี โอ้ มาวันนี้จังเจอ
กินแน่
ฮะ
ตำมะฮุ่งไม่ให้แกกินแน่นี่
สบายดีเด้อถ่ายอยู่บ่ทางนั้นนะ
สบายดีเด้อทางนะ
สบายดี <laughs> หอยไปห้องเจ๊อ้วนเจ๊อ้วน ไปห้อง
เนี่ยนี่เด้นี่นี่นี่
เห็นอยู่เราแกล้งเราแกล้ง
เฮ้ยเอ้ยข่อยอ้วน
มา มากับไผนี่มาแค่นี้บ่
เอ๊ะ
มาแต่หึงแล้ว เริ่มเติบแล้ว
แค่มันมาแล้วไอ้เนี่ยก็มา
โอ้
คอยก็สินอนมื้อนี้คอยสินอนอยู่พี่มื้ออื่นยังสิเมื่อ
ฮะ อ๋อนอนอยู่พี่
แม่นนอนใส่บาตรเลย
อันนี้เด้นอนบ่ บ่นอน
นอนบ่สบาย โรคไข่
ก็ชื่อข้าวล่ามใบกูอยู่นี่นะ
โอ้โหไข่มื้อนี้ก็ยังแล่น้ำก้นตากฝนแล่น้ำก้นเท่านั้น
เนี่ยก็
ลูกหน้าตากคน
ถ้าไปฝากให้อีแม่นะเขาคิดว่ามามันแล่น้ำก้นเท่า
อ๋อตกแห้งอยู่บ่อยู่พุ่นก็ได้
แหงอยู่
บ่
กันแล้วเหรอ
ยันว่า ยันตกแต่บ้านเฮา
นี่แหละ ไอ้แค่ไอ้ย่างน้ำลูกนี่แหละไปหาผู้บ่าวไอ้ย่างน้ำลูกนี่แหละ
อืม
จะมานะ
อย่างนี้ได้ไม่ปอไม่ไม่ตู้เอา
พี่เบียร์ก็โทษน้ำอยู่ดี
<laughs>
มึงเมาลูกมึงไหม
ไปหาผู้บ่าวก็ยามลูกแล้ววะ
เมาลูก
ลูก
บ่ได้เป็นห่วง
ห่วงกันแล้ว
ลูกข่อยนะบ่เห็นยากเนาะ
อ่า ไปหาผู้บ่าวแล้วไปรถ
จักไปทางใด บ่มีผู้บ่าวให้ไปหา <laughs> อยู่แต่น้ำวาสนาแหล้ว
โอ้ยผู้บ่าวมาหาอยู่เฮือนยากเออ
เขาหยอกเจอเจอเวลาเขาออกไปให้ใกล้ที่ทำแล้วเราโทษน้ำมันโลด
เขาเชื่อเนี่ยเจ้าบ่ต้องหยอกนะ
<laughs> เอาหัวจะว่าความจริงบ่นะ
บ่มีมันบอกบ่ได้
นี่อยู่อยู่หน้าตางามๆเพื่อ
อ๋อว้าวว้าวดิดกี่ตมใช่กันนี่นี่อู้ ตายเนาะ
วินวะเอาวินบ่ได้ย่านขี้ตม
เป็นร่องอยู่พู ไปดึงไปดึงรถชบุญบ่
เฮ้ยข้าวอยู่ใช่ก่อน
ก็ว่าหน้าตาท่ามบ่ ตกใจอันห่วงนั่นแหละ
เจียกลงหันบ่ไปลงได้เลยวะจะหลีกกันเบิ่ง
เอา มันเมินแดงเถอะ
บ่มันบ่มือหรอกแต่ยันหลีกกัน
เออ หน้าตาท่ามบ่ มามากินนี่บ่เห็นบ่ก็บ่เห็นแล้วเนาะยันไล่มามหลังเนาะ
จับอะไรต้นไม้
เออ เราตกคลองเรียบร้อย <laughs> เราตก เราตกคลองเรียบร้อยเดี๋ยวนี้
โอ้
<laughs>
บารีตกใจ
กินข้าวแล้วบ่ทั้งนี้
ยังไอ้สาครับไอ้สมบัตินี่แล้วนี่
มียังให้เขากิน
ไปเบิ่งดูฮะ
ไปเบิ่งก็ได้แต่เบิ่ง
ที่มันอยากมันเบิดอะไรเขาเจ้ายังไปซื้ออยู่
อ๋อ ยังใส่ถุงบ่เห็นไหมน้องทงเอ้ย
เต็มเชื่อแล้วฮะ
บ่ แม่นยักษ์นี่น่ะพกไงนึง
สามอ่ะ
ขนมหัว
นี่ขนมโพมา
ขนมพะโล้มาทำ
อ่านแล้วที่ตัวมึงมาขนม
ว่าว่าเสียออกมาเป็นแม่นเลยติ มาซำนี้เนาะมื้อนี้เขา เขาไอ้ผัดบ่ได้มาเนาะ
มาบ่ครับว่าพัด
ยังโทรหาเฮาแล้วคุณมา
กำลังมาไปแล้ว
คือว่าแล้วผลมันตกวัดมือ ทางกับเปื้อน
เอาเรื่องไปเยอะ มาดิ กินจะบ้าง
เออก็ให้แล้วจับกล้องให้นี่
เอามาจับกล้องให้แน่ซะ
จับกล้องให้แล้วนี่
ถ้าอยากนะ
พยากนะว่าแขกนะเว้ยแขกแขกแขก
ไพ่อยาก
<laughs> บริเงินบริเงิน <laughs>
เสียงดังนะไพ่อยาก
แขกได้แขกได้
ว่ามาจับกล้องให้แน่ถ้าอยาก <laughs>
จับให้ดอก
อ่าก็ช่วยอยู่หันแหละเจ้า
อืม
ถ้าอยากนะเนาะ ไปทางนั้นก็ได้เจ้า
เสียงดังนะไพ่อยาก เน่ฉันนี่แจ้งกันอะไรฉันนี่กัน เอ้า
เฮ้ยเจ้ามายืนนี่เรียบนี่
อ๋อเห็นอยู่ดอกอยู่นี่นะ
เห็นอยู่ห่างเจ้า
ไปจืนนี่ก็พอแห้งนะผ่าน
อ้าวคอยสิไปทางนี้วะคอยก็ไปบ่ได้แล้วคอยก็ต้อง
<laughs>
บอกทั้งนี้ทั้งนี้ยังมาบอกนั่นอยู่ดิเอามา
เอา อืม
เอาเพชรบ่เอลซ่า
พอได้กินน่ะแล้วเนาะ
เอาเพชรเราเป็นยัง
สิถามตามอายุก็บ่เป็นนี่เนาะ
มายำใดกับบุ้มตามหุ่ง
อ่า
อีกแค่คนเฮ้ย
จักคนประมาณ
โอ้ยก็สองคนนี่แหละ
สองคน
ถ้าเขาสิบุกินน้ำสิ
ขนาดเขาว่าสิเดินทางเมื่อปุปะมื้ออื่นบ่ได้เฮานะ โอ้ยคือมาเห็นสากใหญ่แต่ว่า
โอ้ นี่แล้วเขายากยากกันกับลูก เอาน้ำขาดมา แต่แต่เอ้อุตส่าห์เราลืมมันข้างมือเลย
เพิ่นจังได้ก็บ่ลืมดอกทางเมื่อฮะ
แม่นเพชร เจิดลงกับเจิดลงกลางทางเลย แม่ลงไปกองน้ำลายเพชร
เราแห่งครับ
บ่ได้เมื่อดอกข่อยนะข่อยความหวังว่าข่อยสิมาใส่บาตรอยู่พี่มื้ออื่นนี่
เออ
ภาษาก่อนละเตรียมชุดมาเรียบร้อยแล้วข่อยก็ดี
ว่าเรียบร้อยแล้ว
แม่น
จำหุ่งแล้วแต่แซ่บ
ลองดูสิมืออัน
เอาแดงมา เอาเจ้าเจ้าบ่เคยกินใช่บ่
บ่แล้วเนาะ เคยกินแต่อยู่ในห้างเนาะ
บ่เคยกินมือข่อยใช่บ่ ตัด เด็กมาก ปาดร่องหมดเลย ประแดกเขาจนเบิดถึงว่าเห็ด ประแดกเขากระปุกน้องจนเบิด <laughs> ทำมันนี่ได้
แม่นแล้วนะ
บอกบอกเขาซื้อมาใหม่อยู่
เออ เจ็บแขนน่ะ <laughs> เพิ่นพลาดในเฮือนเดือนในเตียงว่าว่าสิไปย่อทางน้ำก่อนสบเฒ่าว่าว่าว่า
ฮะ เงิน
ยังบ่ได้ย่อซ้ำแม่น
วันนี้ อย่าคอคอแกนเคสบอกมัน
บ่แล้ว มันพลาด
ปวดบอก มันทะลุไปจัก เอาหวานชนเผาไฟนะอยู่เนาะมาอย่างนี้แล้วก็ชมแขนมีบอก อยู่เพื่อนเฮาน่ะมีอยู่มันไหนใช่เมื่อให้ ไปแม่ยังมาเอา ไปแม่ย่างเมื่อเอา เมื่อก็จะน้อยจังเมื่อแล้วเนาะ
เอาย่างเมื่อเอาแล้วก็มาขางไฟแล้วก็ทม มันมันมันลุยอะไรได้ค่ะ
เดี๋ยวนี้มีอยู่
บ่มีได้เดี๋ยวนี้หายาก ย่างเหย
ตาสีคอ
เพราะว่าเขาตั้งเลยตอนนั้นบอกอะไรแก้วเขาหัวนกทึบ
เออ
มันพลาดลงเลย แกเลย
เพราะว่าเมื่อนั้นเท่ากับขอมื้อ
นั่งอยู่นี่เอ ยนั่งอยู่นี่ว่ะ
ขอมือเช็ดคือกันพอดีใช่เอามาให้
อืม
มันเป็นกี่ไข่ดิ
หวานส้นนะ
กี่ไข่พอ มีความรู้สึกว่าปวด
จักว่า จักว่าสิลืมแนวใส่ไปแรกนี่เว้าเว้ากับอีสาน
เม็ด แต่เม็ดแบบมันมันบ่ปวดตรงไหนแต่แบบนี้มันเริ่มปวดแล้ว
ไป
มันแต่ว่า มันมามันมาถึงครั้งมันปวดครั้งมัน
เอาแล้วก็ย่างไฟแล้วก็ทม ชิม ชิมดูคนสวย
สิมึงดูคนสวยอ่ะ
ชิมจ้ะ
มือแล้ว
ฮะ
มือแล้ว
มือแล้วแหละ
อืมครับ
มันก็แซ่บซำนี่แหละตำแซ่บแซ่บแซ่บ
บอกกันเนี่ย
เอาสองแท้ มาให้ถูกจากง่ายกูได้นี่
อย่าได้ สิเคย มาทำบุญเลยมันสิมาขาวมาถิ่มว่าบ่ได้ได้
โอ้ง่ายอยู่ครับมัน
ตุ้ยได้มันตุ้ยคักได้
โอ้สองง่าย
เฮ้
สอง
เอามามา
เดี๋ยวเดี๋ยว อืมตักหนึ่ง
สอลีมาเนี่ย มีโลกคนอยากกินน้ำเบอร์ไซ บ่ได้ว่ามีแต่เจ้า
สุดยอดเลย ทำว่าบ่รบกวนเลยอยากให้รับปรุงเครื่องให้
ฮะเจ้ามียังเจ้าเจ้าจากบ่ โอ้บ่ยาก
อืมส่งให้แน่สิเอาเมื่อจะกินข้าวเลยเมื่ออาบน้ำ
โอเค
เราจน เราเราจะติดใจเนาะ
กินกินอยู่หมองได้เอื้ออุตส่าห์
พูดแล้วมุงพูดแล้ว
ไปว่างไว้โต๊ะก็ได้ โอเคโอเค ไปไป ย่างย่าง ตามหลังเอ้ยอุตส่าห์ไปก่อน หากินหากิน เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวจะไปตามให้เด้อ
ว่าท่านว่าซี่เด้อ
มา ซิมมึงดูซิมมึงดู
กินไหม
โอ้นี่แหละคนตำ
รอบแรกจะกินไหม
เออ
กินก้อนกินก้อนเฮ็ดได้ไหม
ไป
พอห้องท้องไปก่อนนะเอามานั่งนะ
ชิมเบิ่ง
เอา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 
กินมึงดูกระแซบ
กินกินกิน
กระแซบไปเลยละ
กินกิน
อ่ะให้เอลอุตส่าห์กินเบิ่งก่อน ใช่สิไปแล้วบ่ <laughs>
สบายดีเด้อ ลองซิมึงดู อ้าว เป็นได้ไอ้ละ อืม แซ่บเพิ่นว่า คนละจานเด้ กินได้ไหมนาง กินบ่ <laughs> ไปไป ฮะแซ่บบ่ เป็นได้ไอ้วัด แซ่บ แม่นบ่ เป็นนัวเครื่องทง <laughs> โอ้บ่ต้องห่วงมันผมนะ ตัวใดมันหล่นกระทิม
กินกินเอาคนละจานเลยบอก
คนละจาน ชิมมึงดูบ่ลีเจ้ากินละบ่
โอ้เน้นลีเจ
แน่นอะไรติ
แม่นบ่ไหว
อ่า คนคนไปหาพักมาให้โยนะ
พักเพิ่นเลย
อืม จักพี่แซงอันนี้กะบ่จักกินบ่จักเท กระบุบกระบับอยู่
กินได้ไหม
กิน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 
ใช่บ่
แซ่บแซ่บเพิ่นว่า มา มายามใดกับบุมุมตำหุ่งเนาะ เว้นนี่ก็ใส่ตำหุ่งโอ้ยสินำกินแล้วมันบ่ดีดอกเจ็บแข้ว <laughs> กินตำหุ่งแต่มันแซ่บแม่นบ่เอ้ยซะ เออ บ่แม่นอหลีเนาะ แม่นบ่ <laughs> เอ้ยอุตส่าห์ว่ะ เป็นได นั่งกินจับดีนะเฮ้ย
เออไหม บอกเพชรไรแถวยอม
นั่งกินจับดีนะเอาเอาเอา เนาะ เฮ็ดแบบคือสิเข้าสิออกคือได้แบบโทกันนะ <laughs> นั่งกินจับดีเดี๋ยวไปตำให้คนสวยเพิ่นก่อน คนสวยเพิ่นจะเมื่อกินกับข้าว คนสวยจะเมื่อกินกับข้าวอ่ะ อ่ะจับให้แน่
<laughs> บ่ละท่านได้จับคักเนาะ
อ่า ปรุงให้ มันสิแซ่บอยู่บ่เอามากินอยู่เฮือน
โอ้ยแซ่บสีมือสะทองอยู่เด้อ
แซ่บคือเก่าบ่
สามคิดว่า
ได้อันนี้บ่เสร็จมันน่ะ
อาทิตย์นึงยังกินแซ่บเฉยวะ
สิได้
<laughs>
ต้องเบิ่งเสร็จพร้อมเด้
เห็นว่าเมื่อแต่ งานวันเกิดเพิ่นยังกินวักเฮิงๆ
เมื่ออะไรก็คือแล้วเลยแล้วเฮาแบบ
นี่กับกันฝนตกกับใบมาคือกันนะ
เพราะแบบมันมาเฮากับมาบ่เป็นได้มาผู้เดียวเนาะ
เออ
ยากคือกัน ถ้าทางมันแห้งยังว่าขี่รถมาเนาะ
อันนี้ย่างสิ
อืม ถ้าทางมันแห้งเออเฮาสิขี่รถมาอยู่ มันกับย่านอันนี้รถย่านแน่ ไม่ไหวแล้ว กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆก็แซ่บเด้จำน้ำมัน เนาะ
อืม
ใช้เด็กน้อยมันมาแล้วบอก พาน้องเปลวมาแล้วบอก
ไปก็รถ ไปใช้ไปดินค่ะ ไปทางไปย่างไปตลาด
เออเดี๋ยวจึงกิน
โอ้ยใช้สิตามให้กิน
อืม
มีเบี้ยอีกอย่าง
เอ้า
อ้าว
อืม
ให้ขายลูกชิ้นนะ
แม่เช่น
มีคนขายบ่
บ่แม่นบ่แม่นแม่วุ้นเส้นบ่ลูกเห็นเพิ่นเปิดร้านน้อยๆนึงแต่
เฮ้ย
เอ้า
เออคนก็จะพาคนน่ะ
อยากแค่ ลูกชิ้นนะ
เอาจ้างกินแล้ว
เอ้ากินน้ำก็ไปกินติไปสิบอก
เนาะน้ำตั้งสลายอยู่นะมัน
อยากให้แมวให้กินแล้ว ยังสมพักเป็ดละบ่
เป็นแน่ตัวเก่าน่ะตัวนี้หากะขั้นไหม ตัวเก่ามันเบิดเด้มันขั้นบ้าน
ก็จะเอาแต่เครื่องมันหรอวะ
อืม อย่าเอามาชุบอยู่เพื่อน
เอามาตักเอา
อืมขอบใจหลายๆอืม ขอบใจขอบใจ